สำหรับทิศทางราคาทองคำในคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาทองคำตลาดโลกเนี่ยมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้หลังจากราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ปรับฐานและเป็นการอ่อนตัวลงแรงนะครับทั้งนี้เนี่ยวันจันทร์วันอังคารและวันพุธราคาทองคำปิดตลาดในแดนลบอย่างต่อเนื่องนะครับแต่มีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นได้ในคืนวันพฤหัสบดีเลยส่งผลให้สัปดาห์นี้เนี่ยราคาทองคำลดในส่วนของช่วงลบลงนะครับจากช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยทองลบอยู่ประมาณ80เหรียญแต่พอมาณปัจจุบันเนี่ยทองคำปรับตัวลงอยู่ประมาณราวๆ60เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ทองคำได้รับแรงหนุนครับหลังจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐมีการเปิดเผยประมาณการครั้งที่1ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP นะครับปรากฏว่ามีการขยายตัวเพียงแค่ 1.6% หลังจากที่ ขณะที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขดังกล่าวจะขยายตัวที่ระดับ 2.4% นะครับทางนี้เนี่ย GDP ประจำ quarter 1ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์และก็มาต่ำกว่าครั้งก่อนหน้าด้วยสะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมของการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐภาพดังกล่าวทำให้เกิดความวิตกกังวลนะครับว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยอาจมีสัญญาณหรือมีภาวะขยายตัวต่ำกว่าที่คาดการณ์หรือต่ำกว่าที่ประเมินเอาไว้ครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนมีความหวังเพิ่มมากขึ้นว่าอาจจะเห็นธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในช่วงของการประชุมของเดือนกันยายนและก็เดือนธันวาคมรวมแล้ว2ครั้งในปีนี้นะครับปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นหรือหนุนให้ราคาทองคำมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงสั้นครับ อย่างไรก็ตามทองคำยังได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมนะครับจากความวิตกกังวลต่อภาพเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐที่มีการชะลอตัวลงประกอบกับการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐที่มีทิศทางต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ส่งผลให้ตลาดหุ้น Wall Street ไม่ว่าจะเป็น S&P 500 NASDAQ แล้วก็ดาวโจนส์ร่วงลงค่อนข้างหนักนะครับก็เลยทำให้มีเม็ดเงินจากสินทรัพย์เสี่ยงโยกเข้ามายังฝั่งทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยภาพดังกล่าวก็เลยกระตุ้นให้ทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นครับอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำยังคงเป็นไปอย่างจำกัดนะครับเนื่องจากนักลงทุนยังเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนก่อนที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในสัปดาห์หน้า รวมทั้งนักลงทุนโฟกัสหรือจับตาการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อซึ่งเป็นการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อประจำเดือนมีนาคมนะครับก่อนที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จะมีการประชุมกันในสัปดาห์หน้าครับทางนี้ต้องบอกว่านอกจากกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐที่มีการเปิดเผยตัวเลข GDP แล้วนะครับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเนี่ยยังมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อประจำ quarter 1ของปี 2024 ด้วยนะครับพบว่าตัวเลขเงินเฟ้อประจำ quarter 1เนี่ยมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับตัวเลข Core PCE พื้นฐานประจำไตรมาส 1ซึ่งรวมเดือนมกราคมกุมภาและมีนานะครับพุ่งขึ้น 3.7% สูงกว่า quarter 4ที่ระดับ 2% นะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลข PCE พื้นฐานหรือ Core PCE ตลอดทั้งไตรมาสมีสัญญาณของการเร่งตัวหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับหลังจากราคาน้ำมันดิบทะยานหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากภาวะความตึงเครียดระหว่างประเทศครับปัจจัยดังกล่าวเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการลงทุนนะครับเนื่องจากนักลงทุนกังวลครับว่าตัวเลข Core PCE ในรายเดือนนะครับที่จะมีการเปิดเผยในคืนวันศุกร์นี้เวลา 1:30 น.ซึ่งเป็นตัวเลขของเดือนมีนาคมนะครับอาจจะมีสัญญาณของการขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าตลาดคาดการเอาไว้เพราะเห็นการเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขในราย quarter แล้วออกมาสูงนะครับภาพดังกล่าวก็เลยทำให้ราคาทองคำในระยะสั้นหรือในช่วงของวันศุกร์นี้ก่อนที่จะเปิดเผยตัวเลข Core PCE ขยับหรือปรับตัวขึ้นไปในระดับจำกัดครับปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้นักลงทุนเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนก่อนที่จะทราบตัวเลขเงินเฟ้อในคืนนี้และก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในช่วงสัปดาห์หน้านะครับดังนั้น YLG จึงแนะนำครับว่าอาจจับตาดูตัวเลข Core PCE ในคืนนี้เวลา 1:30 น.นะครับมีการคาดการณ์ว่าตัวเลข Core PCE ถ้าเทียบเดือนต่อเดือนในเดือนมีนาคมน่าจะทรงตัวที่ระดับ 0.3% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าตัวเลขออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์จะกดดันทองคำลงแต่ถ้าออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะครับจะดันราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อขณะที่ Core PCE ประจำเดือนมีนาคมเทียบ year on year นะครับคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับ 2.6% ลดลงจากครั้งก่อนหน้าที่ระดับ 2.8% ครับก็เหมือนกันครับถ้าออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์จะกดดันทองนะครับแต่ว่าถ้าออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์จะผลักดันหรือจะขับเคลื่อนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องจับตาการเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อกลับเข้ามาชี้นำในส่วนของราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าภาพรวมของราคาทองคำในทางเทคนิคเนี่ยเรายังเห็นภาพของการอ่อนตัวลงหรือการขายกดดันราคาทองคำให้มีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงนะครับพฤติกรรมของราคาทองคำวันนี้เราเห็นค่อนข้างชัดนะครับว่าราคาเนี่ยถูกขายกดลงไปทำโลหรือทำระดับต่ำสุดบริเวณ 2,305 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับหลังจากนั้นมีการเปิดเผยตัว GDP ออกมาก็พบว่าเกิดแรงซื้อดันราคาทองคำปรับตัวขึ้นจนราคามาปิดตลาดในแดนบวกได้นะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจที่แย่นะครับออกมาขับเคลื่อนหรือดันให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในโซนระดับ 2,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นการทำโลหรือเป็นการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรายวันจากวันก่อนหน้าด้วยครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าราคาทองคำในรายวันมีการทำนิวโรใหม่นะครับดังนั้น YLG จึงแนะนำครับว่าถ้าวันนี้นะครับราคาขยับหรือปรับตัวเข้าใกล้แนวต้าน 2,344 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นไฮหรือเป็นระดับสูงสุดของเมื่อวานนี้ที่ทองขึ้นไปชนแล้วไม่สามารถผ่านหรือยืนได้นะครับถูกขายกดลงมาแนะนำว่าอาจจะแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงทั้งนี้เนี่ยดูตัวเลข Core PCE ช่วงทุ่มครึ่งประกอบการตัดสินใจลงทุนครับถ้าตัวเลขออกมาลดลงและเป็นบวกกับทองคำราคาเกิดผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ให้ stop loss หรือตัดขาดทุนเพราะมองว่าทองอาจจะขึ้นไปต่อชนต้านถัดไปในโซน 2362 2378 นะครับค่อยไปรอขายใหม่ที่แนวต้านระดับดังกล่าวแต่ถ้าราคาเกิดไม่ผ่านต้านแรก 2344 นะครับมองว่าทองคำอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาหาแนวรับในโซน 2,310 2,291 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับถ้าใครอยากจะเข้าซื้อรอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาใกล้กับแนวรับระดับดังกล่าวค่อยทำการเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของราคาอีกครั้งครับทางนี้เนี่ย YLG มองนะครับว่าถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าวราคาทองคำในช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งในกรอบทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้เพื่อรอผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะทราบผลในวันพุธหน้านะครับทั้งนี้อย่างไรก็ตามช่วงนี้นะครับเราเห็นค่าเงินบาทเริ่มกลับมาอ่อนค่านะครับยืนเหนือระดับ37บาทต่อดอลลาร์ได้นะครับแนวต้านสำหรับทองไทยต้านแรกที่อยากจะให้แบ่งขายอยู่ที่ระดับ 41,100 บาทต่อบาททองคำครับแต่ถ้าผ่านได้มองต้านถัดไป 41,450 41,700 บาทต่อบาททองคำนะครับในส่วนของแนวรับเนี่ยเรามองไว้ 40,500 ถึงระดับ 40,200 บาทต่อบาททองคำครับก็ใครที่ขายตามแนวต้านที่ YLG ให้ไว้ยังพอที่จะเข้าซื้อเล่นสั้นเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับระดับดังกล่าวตอนนี้ยังเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบนะครับเพราะอย่างไรก็ตามตลาดยังคงรอดูผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในสัปดาห์หน้านะครับเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของตัวราคาทองคำเพิ่มเติมครับในช่วงนี้นะครับ YLG Bullion and Future เนี่ยก็มีโปรแกรม Trading View นะครับสามารถดูกราฟได้สามารถส่งคำสั่งซื้อขายในตลาด CME ได้นะครับนักลงทุนท่านใดเนี่ยอยากใช้บริการโปรแกรมดังกล่าวแล้วอยากจะเทรดในตลาดต่างประเทศหรืออยาก go inter นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ YLG Bullion and Future เพื่อเปิดบัญชี CME แล้วก็ใช้โปรแกรม Trading View ในการลงทุนได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ